แรนดอมความรักค่ะใช่ของคุณไหมนะถ้าใช่นะคะหรืออาจจะใช่นะคะหยุดฟังก่อนนะมาดูใบแรกว่าใช่ตัวตนของคุณไหมใบแรกคือตัวตนของคุณนะคะ คุณนะคะคุณมีความเป็นผู้นำสูงมากคุณอาจจะเพิ่งเลิกรานะคะอาจจะเป็นม่ายพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะใช่คุณหรือเปล่าถ้าใช่ฟังต่อนะคุณโสดอยู่นะคะแต่ทั้งที่ท่านอยู่ในฐานะที่พร้อมจะมีครอบครัวแล้วไม่ว่าฐานะการเงินการงานนะคะหรือแม้แต่อายุนะถ้าใช่คุณไหมถ้าใช่ตัวตนคุณนะคะฟังต่อหมอดาวจะไปใบที่สองนี่คือคนที่พร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วแต่คุณก็ยังโสดอยู่มาดูซิอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะใบที่สองคือความรักในอนาคตนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่แล้วนะสำหรับใครที่โสดมานานแล้วหรือเพิ่งโสดหรือไม่เคยแต่งงานเลยหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะความรักของคุณได้เคลื่อนตัวมาใกล้คุณแล้วนะเนื้อคู่ของคุณกำลังเดินทางมาค่ะมาดูใบที่สอง อนาคตของคุณจะสดใสแน่เกี่ยวกับเรื่องความรักคนในอนาคตของคุณกำลังมานะเขาคนนี้มีชื่อเสียง มีโปรไฟล์ดีรูปร่างหน้าตาดีนะคะเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยเป็นผู้มีอนาคตไกลคนคนนี้รูปร่างหน้าตาดีมีอนาคตที่สดใสเขาคนนั้นคือเนื้อคู่ของคุณนะคะไปต่อใบที่4กับใบที่5นะคะมาดูซินะคะความรักของคุณนะคะมันจะมาในรูปแบบไหนจะจบยังไงนะคะแต่มาแล้วแน่นอนว้าว คุณจะเจอเนื้อคู่จริงๆนั่นแหละนะคะใบที่4นะคะเขาคนนี้มีฐานะเพียบพร้อมเช่นกันนะคะเขาคนนี้นะคะรอคุณมานานแล้วนะ เขารอคุณมานานแล้วต่างคนต่างรอกันคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะ เป็นราชินีแล้วก็เป็นจักรพรรดิคุณสองคนเป็นคู่กันนะคะเขาคนนั้นกำลังเดินทางมาหาคุณแล้วในอนาคตนะคะคุณจะได้เจอกันแล้วถ้าพวกคุณเจอกันแล้วนะคะใน หลังจากตุลาไปนี้นะคะคุณสองคนนะคะจะเป็นรักที่ดีจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะจะมีอนาคตที่สดใสนะคะคุณสองคนนะคะจะใจตรงกันและจะเป็นความรักที่มั่นคงนะคะ ใครสำหรับคนโสดหรือไม่โสดมาเจอคลิปนี้นี่คือดวงชะตาของคุณนะคะคุณจะเจอคู่ของคุณแล้ว เขากำลังเดินทางมาเขาคนนั้นเป็นคนทางไกลนะคะรูปร่างหน้าตาดีนะคะมีฐานะการเงินที่มั่นคงนะคะเขารอคุณมานานแล้วคุณสองคนใจตรงกันนะคะคุณจะเจอเนื้อคู่แล้วค่ะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นี่คือโชคชะตาของคุณนะคะคุณจะเจอคู่แท้แล้วค่ะหลังจากตุลานี้นะคะนี่คือความรักของท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ค่ะ ใครโสดหรือโสดมานานหรือเพิ่งโสดหรือไม่เคยมีแฟนเลยนี่คือโชคชะตาของคุณนะคะ เนื้อคู่ของคุณกำลังมาแล้วนะคะ คู่แท้ด้วยนะ ขอให้คุณสมหวังในความรักค่ะสำหรับท่านที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คุณสองคนนะคะ จะโคจรมาเจอกันแล้วค่ะ ขอให้เจอรักที่ดีและรักมั่นคงนะคะ ขอให้สร้างครอบครัวและมีอนาคตไปด้วยกันที่มั่นคงนะคะ และตลอดไปจ้า